สวัสดีครับ ท่านสมาชิกมาตามดวงทุกท่านนะครับ มาพบกับท่านสมาชิกท่านผู้ชมกันอีกครับ คลิปนี้ผมก็จะมาวิเคราะห์มาวิจารณ์ ดวงชะตาชีวิตของท่านที่เกิดราศีกันนะครับ ช่วง ชีวิตของท่านในช่วงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะเป็นเช่นไรผมก็จะมาวิเคราะห์ มาวิจารณ์เพื่อให้เป็นแนวทางการดำเนินชีวิต การใช้ชีวิต ในแต่ละวันในช่วงเดือนเมษายน จะได้ มีความไม่ประมาท ในการดำเนินชีวิตนะครับ ดวงดาวที่โคจร อยู่ในราศีต่างๆช่วงเดือน เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ สำหรับท่านที่เกิดราศีกัน ราศีกันคือราศีเดือนกันยา ท่านที่เกิดเดือนกันยาจะไม่ใช่เป็นคนที่เกิดในราศีกันทุกท่านนะครับ ท่านต้องมีวันที่เกิดเดือนเกิดเวลาเกิดพศเกิดตกฟากเกิด ทุกอย่าง นะหาข้อมูลในทางโหราศาสตร์ นะท่านถามท่านผู้รู้ ให้ผู้ที่มีความสามารถในการคำนวณ หาลัคนาเกิดสถิตได้ถึงจะรู้ว่าเป็นราศีกันนะครับ นะราศีกันในช่วงเดือนเมษายน จะเป็นเช่นไรผมจะมาวิเคราะห์ให้เป็นแนวทางนะครับสำหรับราศีกันช่วงเดือนเมษายนดาวเจ้าเรือนก็คือดาวพุธนะครับ ดาวพุธ ดาวพุธอยู่ในตำแหน่ง ที่โคจร ในราศีในเดือนเมษายนช่วงเมษายนนะครับดาวพุธดาวเจ้าเรือนของราศีกันคือดาวพุธนี่ครับเลขสี่นี่ครับ มาอยู่ราศีกุมครับ ราศีกุม ราศีกุมเป็นเช่นไรครับถ้านับตาม ตนุหมายถึงว่า ตัวตนของบุคคลที่เกิดราศีกันครับตนุกุลุมพะสัจจาพันธุบุตตะอริ ในช่วงเดือนเมษายน ดาวเจ้าเรือนมาเป็นอริ เป็นอริในที่นี้ก็ ระวังเรื่อง คำพูดคำจาของท่านด้วยนะครับ การเจรจาพาทีบางครั้งบางทีอาจจะเป็นขวัญพาซาก นะครับขวัญพาซากพูดไม่เข้า ไม่เป็นที่ ถูกใจของเพศตรงข้ามอาจจะมีปัญหาครับในช่วงเดือนเมษายนนะครับ ท่านกันท่านที่เกิดราศีกันต้องระวังการเจรจาพาทีอะไรทั้งหลาย จะมีปัญหาเนี่ยครับพูด ตรงไปตรงมาตรงเกินไปสำหรับคนที่ฟัง เหมือนพูด หยอกล้อหยอกเล่นกันบางครั้งบางทีก็มีปัญหากันนะครับฉะนั้นต้องสงบ ในเรื่องคำพูดคำจาครับช่วงต้นเดือนนะครับเมษายนช่วงต้นเดือน ตอนหลัง กลางเดือนไปแล้วก็จะเป็นผลดีกับดวงชะตาของท่านนะครับสำหรับท่านที่เกิดราศีกัน ดาวพุธดาวเจ้าเรือนนะครับดาวเจ้าเรือนก็คือ ดาวพุธเป็นอริคำพูดคำจา เป็นศัตรูกับตนเองนะครับก็คือระวังคำพูดบางครั้งบางที ท่านอาจจะพูดหยอกล้อเล่นกับท่านผู้อื่นอาจจะมีปัญหาเรื่องกระทบกระทั่งกันภายหลังนะครับสำหรับท่านที่เกิดราศีกันนะครับ มาดูเรือนต่อไปครับตนุ กุลุมพะ การเงินการทอง ดาวการเงินการทองตกในสถานะของปัตตนิมรณะสุภะดาวการเงินคือเป็นดาวสุภะในช่วงเดือนเมษายนถือว่าการเงินการทองถือว่าส่งผลให้ท่านมีโชคมีลาภ การเงินการทองสภาพคล่องถือว่าดีมากเลยครับในช่วงเดือนเมษายนเงินทองไหลมาเทมานะครับตกเรือนสุภะ ดาวเจ้าเรือนก็คือตกเรือนสุภะเนี่ยมีความสุขในการ ที่โชคลาภการเงินการทองการทำประกอบอาชีพหน้าที่การงานของท่านในช่วงเดือนเมษายนนะครับทุกสิ่งทุกอย่างสภาพคล่องเงินทองไหลมาเทมานะครับนั่นคือเงินไม่ขาดมือนะครับในช่วงนี้สภาพคล่องถือว่าดีนะครับไม่ฝืดขัดไม่ติดขัดนะครับสำหรับท่านที่เกิดราศีกันครับเดือนต่อไปครับตนุอุดมพระสัจจพันธุบุตตะอาลิปัตตนิ ปัตตนิ ดาวคู่หุ้นส่วนดาวคู่สามีดาวคู่ภรรยา ช่วงนี้ดาวคู่หุ้นส่วนก็ถือว่าส่งผลดีนะครับส่งผลดี ดาวเจ้าเรือนคือดาวพฤหัสตกเรือนของ บุตตะครับตนุอุดมพระสัจจพันธุบุตตะบุตตะในเรือนของดาวเสาร์ ก็ถือว่า ได้ตำแหน่ง จตุโกณถือว่าส่งผลดีนะครับส่งผลดี ดาวคู่หุ้นส่วนดาวพฤหัส นะดาวพฤหัสดาวคู่หุ้นส่วนดาวเจ้าเรือนดาวคู่สามีดาวคู่ภรรยาชีวิตความรักก็ส่งผลราบรื่น สุขสมหวังนะครับสำหรับท่านที่เกิดราศีกันในช่วงเดือนเมษายนครับ ไม่ว่าจะเป็นชีวิตความรักการเงินการทองในช่วงนี้ถือว่าสุขสมหวังให้ท่านที่เกิดราศีกัน นะครับดาวคู่หุ้นส่วนปัจจุบันการทำธุรกิจลงทุนร่วมหุ้นในก็ประกอบ การงานอันใดก็ตามส่งผลกำไรให้กับท่านที่เกิดในราศีกันนะครับช่วงเดือน ตุเดือนเมษายนนะครับ เรือนต่อไปครับปัตตนิมรณะสุภะกัมมะกัมมะหน้าที่การงาน หน้าที่การงานในที่นี้ดาวราหูตกหน้าที่การงานดาวเจ้าเรือนที่การงานคือดาวพุธดวงหนึ่งครับตกเรือนเป็นอรินะครับ ตกเรือนเป็นอรินะครับนี่ต้องระวังนะครับที่ผมพูด วิเคราะห์ตั้งแต่เริ่มต้น ดาวตนุตกเรือนอริคือดาวคำพูดคำจาดาวที่การงาน ดาวพุธเดิมก็คือดาวที่การงาน เป็นอรินะครับเป็นอริในที่นี้ระวังมีปัญหาขัดแย้งกันนะครับขัดแย้งเรื่องหน้าที่การงานดาวราหูดวงนี้ดาวราหูดวงนี้นะครับ ดาวจะถูกคนต้มต้มโกงหลอกทรยศหักหลังนะครับมีปัญหานะครับอย่าเพิ่งร้อนรนตนเองนะครับในช่วงเดือนเมษายนระหว่างต้นเดือนถึงกลางเดือนเท่านั้นครับ <coughs> ถึงกลางเดือนหลังจากสงกรานต์ไปแล้วก็จะส่งผลดีนะครับสำหรับท่านที่เกิดในราศีกันนะครับนะช่วง ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าถือว่ามีอุปสรรคติดขัดอยู่นะครับพอดาวราหูตกกัมมะ โลกโชคลาภลอยทั้งหลายเนี่ยมันเป็น มันเป็นทุกขลาภนะครับเป็นทุกขลาภบดบังแสงรัศมีอยู่ถ้าผ่านพ้นจาก หลังสงกรานต์ไปแล้ววันที่สิบห้าไปแล้วก็ส่งผลดีให้ท่านมีความสุขความสมหวังในที่การงานการติดต่อการเจรจาทั้งหลายลาภลอยทั้งหลายเกิดขึ้นส่งผลให้ท่านมีโชคมีลาภนะครับสำหรับท่านที่เกิดราศีกันช่วงเดือนเมษายนนะครับ เดือนต่อไปครับ ปัตตนิ มรณะสุภกรรมะลาภะโชคลาภดาวจันทร์ ดาวโชคลาภคือดาวราศีกรกฎ ราศีกรกฎเป็นดาวโชคลาภดาวจันทร์ ในวันที่สองที่สามเข้าตำแหน่งราศีโชคลาภชาบลาภลอย จากการเจรจาการติดต่ออาจจะมีส่งผลให้ท่าน โชคลาภลอยการเงินการทองส่งผลดีอยู่นะครับในช่วงในช่วงเดือนเมษายนนะครับช่วงเดือนเมษายนจะดีที่สุดก็ต่อเมื่อ ดาวพุธย้ายเข้าตำแหน่งราศีมีนครับดาวพุธย้ายเข้าตำแหน่งราศีมีนจะส่งผลดีมากที่สุดนะครับการติดต่อการเจรจา ส่งผลราบรื่น สุขสมหวังลาภลอยหน้าที่การงาน งานที่การงานการการงานการ เงินการทองแล้วก็ส่งผลให้ราบรื่นสุขสมหวังสำหรับท่านที่เกิดในราศีกันนะครับนี่ก็เป็นวิเคราะห์โดยรวมของ คนที่เกิดราศีกันนะครับราศีกันมาดูวิเคราะห์ ทักษะเกิดประกอบนะครับทักษะวันเกิดครับ ทักษะวันเกิดประกอบดวงชะตาครับ สำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์เป็นบริวารบริวาร ลงตกปัตตนินะครับดาวอาทิตย์ปัตตนิบริวารอายุเดชศรีมูละ อุตสาหะมนตรีกาลีนะครับ ดาวบริวาร ตกคู่หุ้นส่วนก็ถือว่าส่งผลราบรื่นดีนะครับ นะดีอยู่ไม่มีปัญหาอะไรครับบริวารอายุเดชบริวารอายุเดชสีดาวสีคือพูด ดาวพุธคือดาวสีนะระวังเรื่องคำพูดคำจาครับ พูดไม่ดีเป็น พูดไม่ดี จะมีสีจับปากนะครับอย่าต้องระวังนะครับคำพูดคำจาทำให้ท่านเดือดร้อนภายหลังนะครับสำหรับท่านที่เกิดวัน วันราศีกันนะครับวันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์วันอายุเดชศรีมูละ อุตสาหะในที่การงานมนตรีมนตรี มีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนนะคนอุปถัมภ์ค้ำจุนหน้าที่การงานให้ราบรื่นส่งผลให้ท่าน มีโชคลาภจาก การติดต่อกันยากับคนต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติก็ส่งผลดีมากที่สุดนะครับสำหรับท่านที่เกิดลาวันอาทิตย์นะครับ ส่วนดาวศุกร์เป็นดาวกาลีปัตตนิวรณสุภะดาวกาลีดาวการเงินการทองสภาพคล่องเงินทองไหลมาเทมาแต่รักษาไม่อยู่นะครับในช่วง ในช่วงเดือนเมษายนนะครับการเงินก็ถือว่าส่งผล ในทางที่ดีนะครับเงินทองไหลมาได้มากจ่ายมากนะครับ วันต่อไปครับวันจันทร์ครับบริวารอายุ เดชสีมูละอุตสาหะ มนตรี วันวันจันทร์นี้สุว่าส่งผลดีนะครับวันจันทร์วันอายุเดชดาวเดชเสียคำพูดคำจาดาวเดชเสียนะครับ วันอายุเดชสีมูละดาวเดชเนี่ยดาวสีดีดาวมูละดี อุตสาหะหน้าที่การงานหน้าที่การงานการติดต่อการเจรจากับต่างถิ่นต่างแดนหรือว่างาน งาน รับจ็อบ เป็นจ็อบจ็อบเป็นช่วงๆถือว่าดีมากที่สุดนะครับในช่วงนี้การเงินการทองไหลมาเทมานะครับช่วงเดือนเมษายนนะครับสำหรับที่เกิดวันจันทร์ครับ วันต่อไปครับวันอังคารครับบริวาร อายุเดชสีมูละ อุตสาหะมนตรีกาลี คนที่เกิดวันอังคารวันอังคารก็ถือว่าส่งผลดีครับวันอายุ ดาวอายุ ดาวพุธเป็นดาวอายุดาวอายุสังขารเสื่อมสภาพโทรมก็คือระวังเรื่องเกี่ยวกับระบบเส้นประสาทในร่างกายไม่ค่อยสู้จะดีครับปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวปวดระบบเส้นต้องระวังเลยนะครับการหักโหมกระทำการหนักเพราะว่าคนวันอังคารนี่ชอบออกแรงนะครับชอบออกแรงใช้แรงมากนะครับใช้แรงมากก็คือชอบออกกำลังกายชอบอ่าประเภทนี้นะครับต้องระวังด้วยนะครับอาจจะเหน็ดเหนื่อยเกี่ยวกับเส้นระบบเส้นประสาทในร่างกายมันตึงก็มีปัญหาในช่วงระหว่าง ต้นเดือนถึงกลางเดือนนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนถึงวันที่สิบห้าเมษายนเท่านั้นครับวันอายุเดชดาวเดชดีนะครับสีสีดี วันอายุเดชสีมูละ ดาวมูละหลักทรัพย์หลักฐาน จากหน้าที่การงานครับอุตสาหะอุตสาหะ อุตสาหะหน้าที่การงานการเงินการทองก็ส่งผลให้ราบรื่นอยู่นะครับไม่มีปัญหาเลยครับ อุตสาหะมนตรีกาลีดาวกาลีคือดาวอาทิตย์ ดาวอาทิตย์ดาวอาทิตย์เป็นดาวกาลิกินีอ่าเดี๋ยวครับวัน อายุเดชศรีมูละอุตสาหะมนตรีกาลีดาวจันทร์เป็นดาวกาลี ก็ส่งผลในเรือนลาภะก็ไม่ซื้อ อ่ามากเท่าไหร่ครับเพราะว่าดาวจันทร์เคลื่อนย้าย สองวันครึ่งก็จะย้ายไปแล้วนะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับนะสำหรับ คนที่เกิดวันอังคารก็คือว่า ในทางที่ดีก็คือว่าค่อนข้างที่จะดีนะครับนะในทางที่จะดี ไม่ถึงว่ากับย่ำแย่เกินไปในช่วงเดือนเมษายนครับวันต่อไปครับวันพุธกลางวันครับบริวาร อายุเดชศรีมูละอุตสาหะมนตรีกาลีบริวารบริวารก็บริวารคือดาวพุธดาวพุธเป็นบริวารบริวารเป็นอรินะที่บริวารเป็นอริระวังมีปัญหาเข้าของมีปัญหาตำมีตำหนิติ มีตำหนินะครับข้าวของมีตำหนิเสียหายบางสิ่งบางอย่างเท่านั้นนะครับ อุปมีอาการซ่อมแซมบำรุงรักษานะครับสำหรับบริวารก็คือ เครื่องอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าเรือนทั้งหลายจะส่งผลให้ท่านได้ซ่อมแซมบำรุงในช่วงเดือนเมษายนนะครับคือดาวพุธบริวารอายุอายุก็ส่งผลดีครับเดชดีสีดีสีคือดาวราหูตกเรือนกัมมะก็คือว่าประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานการติดต่อการเจรจานะครับ สีมูละมูละ มูละก็คือหลักทรัพย์หลักฐานก็ถือว่าตำแหน่งดาวศุกร์ก็คือเป็นดาวมูละหลักทรัพย์หลักฐานก็ถือว่าส่งผลดีครับอุตสาหะอุตสาหะหน้าที่การงานหน้าที่การงานมีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่การงานส่งผลในทางที่ดีขึ้นนะครับสำหรับวันดาวอาทิตย์เป็นดาวอุตสาหะนะครับอุตสาหะมนตรีดาวจันทร์เป็นดาวมนตรีส่งผลดีนะครับกาลีดาว ดาวอังคารเป็นดาวกาลี ตกเรือนของอ่าตกเรือนของ สุบุตตะก็ถือว่าดาวกาลีคือบุตรบุตรระวังมีปัญหาเรือบุตรบุตรเป็นกาลิกินีระวังปัญหาเรื่องบุตรธิดาของท่านทำให้เสียทรัพย์เสียเงินเสียทองนะครับนี่ครอบคลุม ควบคุมบุตรธิดาให้ให้ให้อยู่ใน ความปกครองของท่านให้ดีนะครับอาจจะมีปัญหาช่วงเดือน เมษายนนะครับถ้าบุตรธิดาเป็นวัยหนุ่มวัยสาวก็ชอบออกจากเที่ยว สวนเสเฮฮาตามเพื่อนฝูงก็ต้องระวังด้วยนะครับอาจจะทำให้เสียทรัพย์เสียเงินเสียทองช่วงเดือนเมษายนครับมีเรื่องมีราวกันนะครับสำหรับ สำหรับบุตรธิดาของท่านที่เกิดราศีกันนะครับถ้ามีบุตรธิดาครับต้องระวังนะครับวัยหนุ่มวัยสาวเพราะบุตรกาลีทับตกบุตร กาลีคือดาวอังคารตก เรือนบุตรทับบุตรก็มีปัญหาอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะครับช่วงนี้นะครับเมษายนนะครับต้องตักเตือนบุตรของท่านนะครับ วันต่อไปครับวันเสาร์ครับบริวาร อายุ เดชศรีมูลอุตสาหมนตรี กาลีวันเสาร์ก็ถือว่าส่งผลดีมากนะครับวันเสาร์ดาวกาลีคือดาวพุธตกตำแหน่งของอริไม่มีผลอะไรครับบริวารดี วานอายุเดชดาวเดช ตกกรรมะถือว่า ปรับเปลี่ยนตำแหน่งที่การงานเดชสีดาวศุกร์คือสีการเงินการทองชีวิตความรักส่งผลดีนะครับ วานอายุเดชสีมูละมูละอุตสาหะมนตรี มนตรีคือดาวอุปถัมภ์ค้ำจุนก็ถือว่าส่งผลดีนะครับสำหรับให้เกิดวันเสาร์ในช่วงเดือนเมษายน สำหรับราศีกันนะครับท่านที่เกิดราศีกันวันเสาร์ถือว่าส่งผลดีที่สุดนะครับในวันหนึ่งเป็นวันหนึ่งในรอบ ในรอบเดือนนะครับเดือนเมษายนของปีหกสามก็ถือว่าท่านที่เกิดวันเสาร์มีความราบรื่นความความสมหวังในชีวิตนะครับวันต่อไปครับคือวันพฤหัสครับบริวารอายุเดชศรีมุระอุตสาหะมนตรีกาลี วันพฤหัสก็เช่นเดียวกันนะครับระวังมีปัญหากับเหมือนกันกับคนที่เกิดในวันพุธนะครับ วันพุธอ่าวันพุธบริวารบริวาร บริวารตกบุตรบุตตะดาวกาลีทับบุตตะให้ระวังด้วยครับดาวกาลีดาวเสาร์นี่ทับบุตตะระวังบุตรธิดาลูกหลานของท่านจะทำให้ความให้เดือดร้อนเกิดขึ้นเสียทรัพย์เสียเงินเสียทองระวังเบื้องอุบัติเหตุของเขาด้วยนะครับ การที่บุตรธิดาลูกหลานของท่านในวัยหนุ่มวัยสาวไปเที่ยวตามเพื่อนฝูง เที่ยวเล่นสงกรานต์อะไรก็ตามก็ต้องระวังด้วยนะครับอาจจะมีปัญหานะครับในช่วงเดือนเมษายนทำให้ท่านเสียทรัพย์เสียเงินเสียทองเป็นทุกข์เพราะเรื่องบุตรธิดา ก็เตือนท่านสมาชิกสำหรับท่านที่มีบุตรธิดานะครับที่หมู่ที่มีบุตรธิดาดูแลอยู่ในแลการดูแลความปกครองดูแลของท่านก็ต้องระวังด้วยนะครับตักเตือนบุตรธิดาของท่านด้วยนะครับ สำหรับท่านที่ไม่มีบุตรธิดาหรือว่าท่าน ทำอนุเคราะห์สงเคราะห์ใครก็ตามก็อยู่ในการควบคุมดูแลของท่านก็ บอกบริวารเหล่านั้นให้ระมัดระวังตัวนะครับสำหรับช่วงเดือนเมษายนอาจจะมีปัญหาทำให้ท่านผู้ปกครองทั้งหลายมีความเดือดร้อนนะครับก็คือท่านที่เกิดวันพฤหัสนะครับวันหนึ่งไม่ราบรื่นนะครับวันต่อไปครับพุธกลางวันครับบริวาร อายุเดชศรีวรอุสหมนตรีกาลี คนที่เกิดพุธกลางวันพุธกลางวันนี่ก็ พุธกลางคืนครับประธานโทษครับพุธกลางคืนครับวันราหูครับ บริวารอายุเดชศรีวรอุสหมนตรีกาลี พุธกลางคืนก็เช่นเดียวกันนะครับดาวบุตตะเป็นดาวกาลี ดาวบุตตะเป็นดาวกาลีระวังบุตรธิดาถูกผู้หลักผู้ใหญ่ตำหนิติติงก็มีปัญหานะครับในช่วงเดือนเมษายนเรื่องอุบัติเหตุรถยนต์อย่างเดียวเท่านั้นนะครับยวดยานพาหนะอย่างเดียวต้องระวังครับบุตรธิดาลูกหลานจะ ทำความเดือดร้อนให้เกิดให้เกิดขึ้นแก่ท่านนะครับ ช่วงเดือนเมษายนต้องระวังบอกบุตรธิดาลูกหลานท่านด้วยนะครับจะได้ไม่ประมาทจะได้ไม่เสียทรัพย์เสียเงินเสียทองจะได้ไม่ต้องมีปัญหาเรื่องคดีความกันเกิดขึ้นนะครับสำหรับท่านที่เกิด วันพุธกลางคืนครับส่วนวันศุกร์ครับบริวารอายุเดชศรีมุลสหมนตรีกาลี ดาวกาลีดาวกาลีตกกรรมะท่านที่เกิดวันศุกร์ก็เรื่องหน้าที่การงานอาจจะไม่ราบรื่นไม่สุขสมหวังระวังถูกต้มถูกโกงถูกหลอกถูกทรยศถูกหักหลังในตำแหน่งหน้าที่การงานการทำธุรกิจลงทุนร่วมหุ้นอะไรก็ตามช่วงเดือนเมษายนก็ถือว่าไม่ราบรื่นนะครับสำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์ครับวันศุกร์ก็ถือว่าเป็นดาวกาลีคือดาวราหูเนี่ยดาวกาหูเป็นดาวกาลีระวังถูกใส่ร้ายป้ายสีหาเรื่องกลั่นแกล้งเกี่ยวกับหน้าที่การงานเกี่ยวกับการลงทุนถูกต้มถูกหลอกถูกทรยศถูกหักหลังนะครับที่เกิดวันศุกร์ครับนี่ก็คือทั้งแปดวันครับทั้งแปดวันที่ผมวิเคราะห์ ให้ท่านสมาชิกได้ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับจะได้มีความไม่ประมาทในความเป็นอยู่ในแต่ละวันแต่ละวันนะครับท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันวันพฤหัสและวันราหูก็ควรระวังเรื่องบุตรธิดาของท่านนะครับ จะทำความเดือดร้อนให้กับตัวท่านส่วนวันอื่นก็ดีพอประมาณนะครับวันที่ดีก็มีวันจันทร์วันอังคารและวันเสาร์ที่ดีที่สุดนะครับที่ดีมากระดับหนึ่งถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับจะสุขสมหวังส่วนวันอื่นก็ลองลงไปครับลองลงไปส่วนทวนวันอื่นลองลงไปนะครับก็นี่คือการวิเคราะห์วิจารณ์ดวงชะตาชีวิตสำหรับท่านที่เกิดราศีกันย์ผมก็ได้วิเคราะห์ให้เป็นแนวทางการดำเนินชีวิตช่วงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับขอบคุณสมาชิกทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมมาตามดวงชอบแนวทางการวิเคราะห์ดวงชะตาชีวิตที่ผมได้วิเคราะห์ลงคลิปให้ท่านสมาชิกได้ดูก็ฝากด้วยนะครับกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการ วิเคราะห์ดวงชะตาชีวิตให้ท่านได้ติดตามรับชมอีกในคลิปต่อๆไปครับขอให้สมาชิกทุกท่านทุกคนมีความโชคดี ตลอดปีใหม่ปีใหม่ไทยก็คือหลังสงกรานต์เป็นต้นไปให้มีความสุขความเจริญ หากทำงานอาชีพอะไรก็ตามให้มีความราบรื่นมีความสุขความสุขหวังเงินทองไหลมาเทมาร่ำรวยกันทุกๆคนนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับ